หมายที่บ่าวดินเหลือเบิ่ง หญ้าต้องสีเขียวครับผม หญ้าต้องสีเขียวถ้าสีแห้งๆแบบเฮาย่างมาบ่สั่นครับ
สวัสดีครับพี่น้องผมพบกับผมครับบ่าวดินอีสานตามฤดูกาลนะครับผม เดี๋ยวพาไปหาลอสั้นตอบพี่น้อง ก็จักสิให้ หาอีหยังครับเพราะว่าบ่าวดินเป็นคนแบบ ว่านแหกับว่านบ่เป็นอ่ะหน้าแล้ง แล้งแห้งพี่น้องผม โอ้ยทั้งบ้านกะว่าเทิงร้อนเทิงแล้งอ่ะ บ่าวดินก็บ่สิพาไปรอสั้นต่อครับเพราะว่าฝนตกรอบที่แล้วมันก็แค่มื้อเดียวครับแล้วก่อนหน้านั้นก็แค่มื้อเดียว คิดว่าน่าจะโอเคครับผม แต่ว่าสำคัญคือว่าเราสิหามันได้บ่หายากคักอยู่ช่วงนี้หาได้หาไอ้ ช่วงนี้หายากคัก ว่าจั่งซี้หมายหมายมันบ่ค่อยมีครับหมายบ่ค่อยมีคือว่าเขาเจ้าสิ จูดนะเขาเจ้าสิ สายจูดนะ จูดแบบใหม่เบิดนะซุมื้อนี้นะที่ทางบ้านผมมันเป็นจั่งซั้นเนี่ย ปีต่อปีครับ ฮอดยามนี้ยามแล้งนี่เขาเจ้าสิจูดเลย จูดไปที่นี่ก็ ไอ้เขาเอิ้นอิหยังไถหุดเหรออืม ไถหุดไถหุดไว้ก็คือว่าถ้าปลูกข้าวปีหน้า โอเคโอเคอย่าเว้าหลายครับผม บ่าวดินพาไปหาสันตอกหมานบ่หมานบ่ทันรู้ครับ รุ่นไปบ้านนี่ครับผม ไปพี่น้องผม ออกล่าบ้านเองครับ
ย่างเบิ่งไปพี่น้องย่างเบิ่งไปครับผม ฝนก็บ่ปานนั้นแหละเห็นบ่แห้งแล้งคือเก่าแตกเกือบเบิดคือเก่า ตกมื้อหนึ่งแล้วหายไปเลยแล้วตกมื้อหนึ่งหายไปเลย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว เห็นหม้องสั่นแล้ว เห็นหม้องสั่นแล้วพี่น้อง แป๊บนึงครับ หมายหมายที่เรียกเบิ่งครับหมาย หมายที่บ่าวดินเหลือเบิ่ง หญ้าต้องสีเขียวครับผม หญ้าต้องสีเขียวถ้าสีแห้งๆแบบเฮาย่างมาบ่สั่นครับ ปิดไฟปิดไฟ ปิดไฟขาวปิดไฟพี่น้อง แป๊บเดียวตัวแรกแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว ไปแล้ว หลุดเหรอ หลุดเหรอ ไม่ใช่ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน โอ้ ใช่ละ ใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว เมียเลย โอ้จะว่าหลุดเถอะ โอ้เห็นละเห็นละ ฮะเห็นลูกเห็นแล้ว แป๊บนึง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหยียบถือพอดี นี่หัวมัน แป๊บนึงครับผม แป๊บนึงแป๊บนึง เหยียบไม่ได้พี่น้อง ตัวแรก สั้นกว่าที่แบบ แก้วแก้วแก้ว เดี๋ยวให้เบิ้ง โอ้โห ใหญ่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  เก่า หมาเนื้อครับบ้านเนี่ย มาต้องออกบ้านเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม โอ้ใส่แตกไป แต้มแรกครับผม แต้มแรกแต้มแรก สั้นแป๊บเดียว ปิดไฟประมาณพักหนึ่งอะ สั้นแป๊บเดียวครับผม เมียก็บอกแล้วป่ะตื่นไปเลยบัดนี้ เดี๋ยวให้เบิ้งหมายครับผม เดี๋ยวบ่าวดินให้เบิ้งหมายแป๊บนึง หมายที่บ่าวดินเหลือกเบิ้ง เดี๋ยวให้เบิ้งในถุงครับเดี๋ยวโชว์หนูก่อน โชว์หนูก่อนแป๊บนึง โอ้ เหยียบบ่ได้แหบ ปล่อยว่าสิที่แรกว่าตั้งใจว่าสิปล่อยมันห้องครับผมเพราะได้ยินเสียงหนูกัดหญ้าหลายตัว ได้ยินเสียงหนูกัดหญ้ากวดกาดกวดกาด ไม่ปล่อยมันห้อง สรุปแล้วป้าลูกแดน หมุนเข้าใต้หญ้าเคยตัวมันได้ แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวให้เบิ้งหมายโชว์หนูกัน โอ้เมียเลยว่ะ ดอกแรก ตัวงามตัวใหญ่ครับอยู่ เดี๋ยวโชว์ได้ถุงครับเดี๋ยวโชว์ได้ถุง แต้มแรกครับผม มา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  มาดิปล่อยมันห้องกันเลยเงือดไหล โอ้ ได้เบื้องไม้ครับผมมัน เดี๋ยวบ่าวดินเดี๋ยวเบื้องไม้เข้า นี่ครับ นี่ไม้ ยางเขายางยางรอมายางรอมาครับแต่ว่าพวกแข็งๆสิบ่าวดินบ่สั้นเนี่ยเนี่ยพวกแข็งๆจ้ะ น้ำคู่เนี่ยแต่ว่าถ้าว่าพอหญ้าเขียวๆนะผม หญ้าเขียวๆคือว่า เรามีห้อยเหรียญ หญ้าเขียวๆเรามีห้อยเหรียญเห็นบ่แย่งแย่งกับไปข้างในแย่งกับไปข้างในมันมีห้อยเหรียญเนาะ ห้อยกัด เต็มเลย หนูหลายตัวครับที่แรกตั้งใจว่าจะปล่อยมันห่วงเนี่ย ปุ่นแล่นเข้าไปในเคยตัวมันได้เงือดไหล ไปหาตัวครับผมแต้มแรก โอ้ข้าวเดียวข้าวเดียว ว่าต้องออกมาครับผมมาดิน ออกมามันได้ล้านรถ ไปไปลาต่อครับผม แก้วแก้วแก้วทางบุญทางบ้านมูเจ้าห่อนก็บ้านผมมันห่อนครับเนี่ย สุดยอด ก็เพิ่งออกมาพี่น้องมึงเพิ่งออกมาหมานหมานหมานเปิดเกมตัวแรกงามครับใหญ่ นี่ครับหมายได้เบื้องหมาย สภาพหมายบ่เป็นตะมี่ครับผมนี่ครับเห็นปะ เป็นคล้ายๆหมองเคยน้ำท่วมครับ แล้วคู่ก็มีแต่หญ้าตายแบบนี้นะ เนี่ยมีแต่หญ้าตาย แต่เอาหนึ่งหันบ้าวดินเห็นคู่หญ้าเขียวๆอยู่คู่เดียว แล้วยืนฟันเสียงหนูกัดหญ้าเต็มเลย ที่แรกว่าปล่อยมันห้อง ไล่คุ้มกันมันเนี่ยโอ้ เคยตัวมันได้ไง ฟุกฟุกฟุกมัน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 คือเก่าครับบ้าวดินเห็นปะ ถ้าเป็นลักษณะนี้บ้าวดินบ่สั้นครับเนี่ยเนี่ยเห็นปะ เนี่ย วิธีการมองหมายของบ้าวดินเนี่ยคือ หญ้าตรงเขียวครับหญ้าตรงเขียวแล้วก็มีห้อยเหรียญน้ำแน่ก็ดีครับผม หรือว่าถ้าบ่มีห้อยเหรียญก็ลองสั้นเลยครับผมบัดหญ้ามันเป็นเขียวหญ้าขนนะครับยี่เนี่ยช่วงนี้ ฮ้อนจอแบบว่าบ่อยากเอาหยังเราเทิงอยากงานขายของบอกว่าช่วงนี้ขายของเทศกาล ขายของเทศกาลพี่น้อง คือว่าต้องเอาเงินก่อนครับบ้าวดิน อันนี้ออกมาคือว่า บ่ได้ออกมาโอ้บ่แม่น หลายเด้อสองอาทิตย์แล้วเด้อตั้งแต่คลิปสุดท้ายครับคลิปยิงหนู แต่ละคลิปสุดท้ายบ่ได้ออกมาเลย ที่เหลือก็ไปหาปลา ไปหาติดปลาเล่น ไปหานั่นหานี่แน่ แต่ว่าหลักๆเราบ่ค่อยได้ไปหาครับขายของเมียแล้วเขานอนเลย เขาพักผ่อน ฮ้อนหลายฮ้อนแฮง ก็ยังว่าครับผม มันก็ลาคักแล้วเนาะ มื้อนี้บ้านนี้ออกมาก็เมษาแล้วไหม เมษาแล้ว หลายแห้งหลายแห้งแต่ว่าก็ ก็สิพาไปหาหยังครับผม ว่านแหกับว่านน้ำเพิ่นว่าเป็น บ่มักลงน้ำครับ ว่าเป็นคนบ่มักลงน้ำ มีเสียงมีเสียงมีเสียงหนูเต้น เสียงหนูไล่กัดกัน เสียงหนูไล่กัดกันพี่น้อง เข้าไม้ เข้าไปเลยครับ เขาเน้นปิดไฟเอา เข้าไปเลยเข้าไปเลย มันกัดกันอยู่ข้างใน ปิดไฟครับผม เรียบร้อย แต้มสองแต้มสองบ่ต้องปล่อยบ่ต้องปล่อย นั่นล่ะ แต้มสองแต้มสอง แต้มสองมาแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับผมโอ้ตัวงามตัว เออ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 เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงครับผม เออมีแต่ตัวงามเลย ตัวงามตัวงาม เขาเงียบเขาเงียบ แป๊บนึงครับผมใส่แตกคือเก่าแต้มสองพี่น้องแต้มสอง แต้มสองครับผมเออ มัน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 มาดินะ เจ้า หนูหลาลากับพ่อพลาดครับผม แก้วแก้วแก้ว มัน หมายกับบ่ได้งามครับผมแต่ว่าได้ยินเสียง ได้ยินเสียงมันไอ้นี่ได้ยินเสียงมันไล่กัน มานครับผม แม่ เก็บก่อนพี่น้องเดี๋ยวช่วยถุงก่อน เครื่องถุงอยู่แล้วไปไปไปรุ่นต่อครับผมหนูหลากับว่าพลาด มารุ่นน้องกันพี่น้องผม รุ่นไปบ้าเองครับผมสั้นต่อไปน้องกันครับ ไปไปไป ไปพี่น้องผม มีแต่หนูซิ่งกับหนูท้องขาวครับหนูใหญ่น่าจะหนีไปแล้ว ไว้ครับไว้ครับ หาทุ่มกว่าใกล้เที่ยงคืนแล้วพี่น้องผม บ่าวดินก็สิขออนุญาตกลับบ้านพักผ่อนครับผม บ่าวดินก็สิออกมาประมาณนี้นะพี่น้องออกมาแค่ รู้สึกเมื่อยๆครับเพราะว่าบ่าวดินก็ต้อง save ไอ้ save ไอ้กำลังนะ save กำลังไปเฮ็ดงานค้าขายเฮ็ดงานอย่าให้มันเมื่อยหลายครับถ้ามันเมื่อยหลายมันบ่โอเคครับผม ออกมาแค่รู้สึกว่าเมื่อยครับผม เรื่องหมายไม่ต้องพูดครับ เนี่ยมาแบบกำตา เรื่องหมาย แย่งหาเอา ช่วงนี้ก็ธรรมดาครับผมหมายมันหน่อยเขาเจ้าจูดไว้แล้ว เนี่ยคู่หญ้าก็จะเป็นคู่แห้งๆเลยเดี๋ยวเห็นปะ เนี่ยนะ คู่แห้งๆแบบนี้เนี่ยเนี่ย บอกถึงว่า ห้อยกวนน่ะไม่ต้องพูดถึงอะมีทุกหม่อง ก็นี่ขออนุญาตกลับบ้านพักผ่อนครับผมเดี๋ยวสรุปผลงานให้เบิ่งครับแป๊บนึงเนี่ยพี่น้องผมผลงานบ่าวดินมื้อนี้ อันนี้ใส่แตกครับเนี่ยหม่องมือปิดอยู่นี่ ใส่แตก โอ้มีแต่ตัวงามพี่น้องเครื่องถุงครับผมเมืองหางเมืองหางจ้ะ เมืองหาง สองหางรุ่นเดียวกันเลยครับมีแต่บอกยักษ์ไงเลย อันนี้ใส่แตกครับกับเลือดไม่เห็นสวยงามสวยงาม เครื่องถุงอ่ะเก็บเครื่องถุงอ่ะยังไงอ่ะ แก้ว ไปบ่าวหนึ่งขออนุญาตกลับบ้านของพ่อนะครับผมขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมเจอกันไหมพี่น้อง อ้างอีกก่อน หนูหลากับบ่รอดครับผมแก้ว <laughs>
พอดีกับไอ้ได้ขัวใส่สงกรานต์ครับพี่น้อง ให้หมู่อยู่กรุงเทพได้กินครับผม ไปกลับบ้านพี่น้อง เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ